มาเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นปืนที่ไม่ถนัดละกันนะครับผมอ่ะแล้วดูหน่อยสิว่าถ้าเราเล่นปืนที่เราแบบไม่ถนัดเลยแล้วเราจะได้กี่คิวอ่ะก่อนอื่นเลยเราก็จะไม่ซื้อปืนอะไรไว้นะครับ เพราะเราจะเก็บเงินไว้ซื้อปืนที่แบบว่าไม่ถนัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอดูก่อนละกันว่าตานี้เราจะชนะหรือแพ้ถึงจะชนะหรือแพ้ ก็คือแบบว่าวันนี้เราจะมาเล่นปืนที่ไม่ถนัดก็เท่านั้นเองไปเพื่อนตามเรามาเราว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เราเซียน สี่ วี สี่ มากเลยนะ เพราะเราเล่นบ่อยจัดเลย สี่ วี สี่ อ่ะนายต้องเชื่อเราว่ามันอยู่ตรงนี้แน่นอน มา ตามเรามาสิ นี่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 อยู่ตรงเพื่อนนี่ เห็นไหม บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงเบอร์หนึ่ง โอเค เบอร์หนึ่งเดี๋ยวเราขอปืนหน่อยได้ไหม ขออนุญาตขอปืนก่อน โอ้โห ขออภัยด้วยนะครับผมอ่ะไป let's go มันอยู่ตรงไหนต่อวันนี้เฮ้ย เบอร์หนึ่งล่วง เบอร์หนึ่งล่วงแล้วอยู่ตรงไหนอะเฮ้ยเคียว นี่ไง ตัวเคียวระวังทุกคนระวังตัวเคียว ตัวเคียว ตัวเคียว ข้าขอยิงไอ้ตัวเสื้อส้มก่อนเลย กล้าประชันหน้าหนึ่งหนึ่งกับข้าไหมเขาพูดแค่นี้แหละ บอกแล้วสู้ข้าไม่ได้หรอก ขออนุญาตซ้ำให้ตัวส้มก่อนเลยละกัน เดี๋ยวเพื่อนมันจะมาชุบนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเลย มัวแต่ซ้ำเนาะ <laughs> ซ้ำแต่ตัวส้มอยู่นั่นแหละ <coughs> โอ้ย จามบ่อยจังวะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนบ่อย อาจจะไม่สบายเหมือนผมได้นะครับ แต่ผมก็อัดคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆแล้วกันนะ แต่ทุกคนไม่เห็นใจผมเลยอะดูกันอย่างเดียวมันก็ติดตามมั่งเลยอะบางคลิปแบบคนดูเป็นพันเลยอะแต่ผู้ติดตามเรายังไม่ถึงสองร้อยเลยคิดเอา คนดูเป็นพันแต่ผู้ติดตามไม่ถึงสองร้อยอะผมก็น้อยใจเป็นนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเด้ออ่ะนี่ครับปืนนี้นั่นเอง ที่เราเล่นไม่ถนัด นั่นก็คือ ปืนอะไรวะเขาเรียกปืนสเปซปะลูกซองยุคแรกอะลูกซองที่แบบยิงได้ทีละนัดอะแปะแปะแปะอะ <laughs> โอ้โห มาถึงก็ตายเลยอะโอ้โห จบแล้วอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเล่นนี่ครับ เรียกอะไรสเปซปะ S P A S สิบสองเนี่ย น่าจะใช่นะครับผมที่มันมีแบบอันเนี้ยลำกล้องอยู่ตรงปืนด้วย ก็คือลูกซองอะไรก็ไม่รู้นะครับผมที่มันมีลำกล้องเนี่ยแหละ <laughs> คือผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบว่า ไอ้นี่นะครับ เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ หรืออาจจะเล่นเป็นแต่ไม่ใช้เลยแหละ แต่สำหรับผมผมเล่นไม่เป็นนะครับ ปืนนี้ อ่ะ ก็คือไม่ถนัดเลยแหละ ไม่ชอบเล่นเลยแหละ ปืนเนี้ย เราหาคนก่อน แล้วเราจะอ้อมไปข้างหลัง ข้างหลังน่าจะมีคนอยู่นะครับ ผมว่า คนเยอะหรือน้อยก็ไม่รู้นะ แต่ขอให้มีคนละกัน เดี๋ยวคอยดูว่าสเปซเราจะทำ damage ให้กับเพื่อนได้มากแค่ไหนละกัน อ่ะ ลุยเลยละกัน โอ้ยเบอร์สี่ล่วงไวจังเล่า เบอร์สี่จ๋า นายล่วงไวเกิน อยู่ตรงนี้อยู่นี่ ตัวนี้เป็นอาหารศัตรูของข้าแล้วเขาพูดเลยขออนุญาตซ้ำหน่อยละกัน ได้สักคิวหนึ่งก็ยังดี โอ้โห มาขนาดนี้แล้วคิดว่าข้าจะ ชนะเจ้าเหรอจ๊ะ <laughs> มาขนาดนี้โดนลุมขนาดนี้ โอ้โห ตัวถือเคียวก็แทบตายเหมือนกันเนี่ย ผมว่าถ้าไม่ลุมผมนะยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะแบบว่า ถ้าเอาผมล่วงได้ เพราะเบิร์ดสเปซมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย สเปซเนี่ย แรงจริง อ่ะ เดี๋ยวซื้อสเปซคู่เลยละกันจังหวะนี้ แล้วก็ซื้อเกาะสาม อัพเกาะสามให้มันเต็ม ไป วงไป เดี๋ยวตานี้ขอแล้วกัน ขอสักสองคิวได้เปล่าอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ตาเนี้ย น่าจะได้อยู่มั้งสักสองคิวเนี่ย ไป Let's go baby <laughs> มาครับ ขอถือสเปซรอไว้เลยละกัน ไม่ใช่หรอก กลัวแบบ ชักลูกกระสุนไม่ทันเขา ชักปืนไม่ทันเขา สเปซมันยิ่งแบบยิงได้ทีละนัดทีละนัดอยู่ โอเค ขอซ้ำเลยละกัน อุ้ย เหมือนจะมีเสียงคนขึ้นมานะครับนั่น เดี๋ยวเราจะวิ่งหนีก่อนละกัน ขออนุญาตวิ่งแอบก่อนละกัน เฮ้ย มาหรือยังนะ นี่ไง เจ้าถือเคียวเหรอ แล้วคิดว่าจะสู้ข้าได้เหรอ แม็กเจ็ดก็แม็กเจ็ดเถอะ ยังไงก็สู้ข้าไม่ได้หรอก ข้าสเปซเลยนะเว้ย ปืนในตำนานเลยนะเนี่ย ขออนุญาตพันยาก่อนละกัน พันยาให้เต็มก่อนละกัน เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะได้ยินเสียงระเบิด นั่นไง ใครปาระเบิดมา ใครปาระเบิด ขอวิ่งหนีก่อน โอ้โห วิ่งหนีระเบิดไม่ทัน จบแล้ว โอ้ อุตส่าห์แบบ ใช้สเปซมาอย่างดิบดี แต่วิ่งหนีระเบิดไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไร เพื่อน สู้ๆนะครับ โอ้ เบอร์หนึ่งออก ชิหายแล้ว <laughs> เบอร์หนึ่งออก โอ้ย ไม่เป็นไร แพ้ศูนย์สี่เลยอะ เล่น ตาแรกก็แพ้ศูนย์สี่เลย โอ้ย คิดเอา ดูสิ ขนาดแบบ ไม่ใช้ ปืนที่แบบถนัดนะเนี่ย ใช้ปืนที่ไม่ถนัดยังแบกอะ มา เข้าสู่ตาที่สองของเราเลยละกัน มาครับผม ตามเมื่อกี้ก็คือแบบใช้สเปซใช่ไหมตานี้ผมจะใช้ไอ้นี่นะครับผมเขาเรียกอะไรลูกซองชาร์จกับปืน เอ ยู จี ใช่ป่ะ อาร์ค ขอเรียกเป็น อาร์ค ละกันนะ แล้วก็ลูกซองชาร์จ ก็คือสองปืนนี้ผมไม่ถนัด อันนี้ผมกล้าสาบานได้เลยว่าผมไม่ถนัดจริงๆนะครับสองปืนนี้ เลยเอามาเล่นนะครับผม อ่ะก็คือในเกม Free Fire เนี่ยผมไม่ถนัดอยู่หลายปืนเลยแหละ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับผม แต่ตัวนี้ข้ายิงเจ้าล่วงได้นะจ๊ะข้าบอกเลย เพื่อนช่วยกันเพื่อนช่วยกัน เบอร์หนึ่งมาเบอร์หนึ่งอ้อมมาอ้อมมา มันกำลังชุบกันอยู่มันกำลังชุบกันอยู่ล่วงหนึ่ง ขอยิงหน่อยได้มาโอ้โหสู้ไม่ได้โอเคดีนะเบอร์หนึ่งมาช่วยถ้าเบอร์หนึ่งไม่ช่วยนะ อาจจะตายเลยนะเนี่ยกูเนี่ย <laughs> อ่ะ ตาแรกเราก็ชนะเว้ยเผลอๆตานี้มีสิทธิ์ชนะ สี่ศูนย์ ได้เลยนะเนี่ยดูทรงแล้ว นี่ไงลูกซองยาว พันแปดเลยเหรอ แล้วก็ เอ ยู จี นี่ไงมีทั้งสองปืนเลยนี่ว่ะแต่สเปซไม่มีว่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะใช้ลูกซองยาวดีกว่าเฮ้ยไม่ใช่ลูกซองยาวลูกซองยาวเราถนัดอันนี้ลูกซองชาร์จ ลูกซองชาร์จเราไม่ถนัดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะตามเบอร์หนึ่งไปแล้วกันไม่ตามดีกว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้ดีกว่าขออนุญาตไปแอบบนนี้ดีกว่าผมว่าศัตรูมันน่าจะแบบวิ่งมาแล้วมันไม่เห็นเราแน่นอนเลยอะดูทรงแล้วอะ แต่ก็ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนแล้วกัน โอ้ยหูย ขออภัยเด้อเพื่อน <laughs> เมื่อกี้ลืมดู คือแบบมันแอบอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็ไม่ทันคิดว่าเขาจะแอบอยู่ตรงนั้นทำให้เราแพ้เลยอ่ะ หนึ่งหนึ่งแล้วอ่ะไม่เป็นไร โอ้ดีนะยังซื้อปืน เอ ยู จี ได้อยู่ <laughs> ถ้าซื้อได้แค่ เอ็ม พี ไฟว์ คือแบบตั้งแต่ปืนแรกไปยัน เอ็ม พี ไฟว์ นะผมถนัดหมดเลยดีนะมันสามารถซื้ออาร์คได้อยู่ไม่งั้นนะ ไม่มีปืนเล่นเลยนะเนี่ยผมจะใช้หมัดเปล่าเลยนะเนี่ยทุกคนเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร พอดีเลยว่าเราสามารถซื้ออาร์คมาได้ ลองเล่นอาร์คแบบดีๆดิ เดี๋ยวผมจะตั้งใจลองเล่นนี้เผื่อน่าจะได้คิวอยู่มั้งครับก็คือผมเล่นอาร์คทีไรผมไม่ได้คิวเลย ผมพูดจริงๆนะครับผม แต่ถ้าเล่นบวกสเปซสเปซก็เพิ่งได้คิวเมื่อคลิปเนี้ย <laughs> ได้เล่นคลิปก่อนๆก็ได้คิวเหมือนกันแต่ได้แค่ทีละคิวทีละคิวอ่ะก็คือแบบ เกมนึงได้คิวหนึ่งอ่ะไม่ใช่ หลายไม่ใช่ตาละคิวอ่ะเข้าใจใช่ไหม เหมือนแบบไอเนี่ย จะพูดว่าไงเหมือนแบบ ปืนอื่นๆอ่ะโอ้โห มันถือฟาร์มาสฟาร์มาสมันแรงเกิน ฟาร์มาสอะไรจะแรงขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยเบอร์สาม อยู่ใกล้ๆมาชุบแล้วหน่อย เบอร์สามจ๋า ชุบเราหน่อยเอ้ย วิ่งไปไหนแล้วไอ้เบอร์สาม บอกให้มาชุบเราหน่อยก็ไม่ชุบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตาต่อไปกูก็จะไม่ชุบมึงเหมือนกันนะไอ้เบอร์สามจ๋า <laughs> อ่ะ โห ซื้ออาร์คพร้อมเลยไม่ได้นี่หว่า เหรียญไม่พอไม่เป็นไร อัพเกาะให้เต็มก็พอแล้วนะเราเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราก็ รอวงปล่อย แล้วเราจะอ้อมไปซ้ายอ้อมไปขวาดีวะ ไม่รู้ว่ะ เอาง่ายๆเลยไปทางไหนก็ได้ แต่ขอให้มันปลอดภัยแล้วกัน ก็คือเราไม่ล่วงไวเหมือนแรกๆนะครับ เดี๋ยวนี้ทำไมเราล่วงไวเกินไปหรือเปล่าวะ แต่ก่อนอื่นเลย อุ้ย นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ โดนกอซ่าแต่ใดวะเนี่ย กอซ่ามันอยู่ตรงไหน อ๋อ มันอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โห กอซ่า ทำไมแรงขนาดนั้นวะเนี่ย เพื่อนมาชุบแล้วหน่อย ยิงได้ ยิงให้ม่วงหมดเลยก็ดีนะเพื่อนจ๋า แต่ก่อนอื่นเลยเราขอแบบ ขอกอซ่าได้ไหม อยากใช้กอซ่าจริงๆนะ คืออยากใช้ปืนไหนก็ได้ที่มันถนัดอะ แต่คลิปนี้มันใช้ไม่ได้จริงๆ เพราะเราทำ challenge มาแล้วว่าเราใช้ปืนที่ไม่ถนัด โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไอ้นี่ละกันนะครับผม หมวดแบบหมวดมาใหม่เดี๋ยวเราจะใช้ปืนแบบถนัดถนัดแล้วแบบ ยิงให้กระจัดกระจายเลยละกัน ตอนนี้ปืนเราไม่ถนัดอ่ะ แล้วเราประเด็นคือล่วงไวเกินด้วย <laughs> เราล่วงไวจัดๆเลย โอ้ย ไม่เป็นไร สองสองแล้วเพื่อน สองสองมันแค่ตัวเลขใช่ไหมล่ะ <laughs> เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เล่นเต็มที่เว้ย จะแพ้หรือชนะก็ช่างเถอะ แต่ขอให้เล่นเต็มที่ก็พอแล้ว ไม่ใช่มาเล่นแบบหยอดๆแย่ๆอย่างนี้ก็ไม่เอาเด้อครับ เดี๋ยวผมจะมาลองแอบบนนี้ แอบตรงอาคารนี้มันสามารถยิงได้ไหมวะ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแล้วกันนะ เผื่อยิงได้ ยิงได้ก็ดีสิ โอ้โห ยิงได้ก็บ้าแล้ว <laughs> ไกลจากจุดเกิดของศัตรูมากเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย แล้ววงมันบีบด้วยประเด็นนะสิ วงจะรีบบีบไปไหนละจ๊ะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย เอโอ อ๋อ ฝั่งเรานี่ว่านึกว่าฝั่งเขายิง ขออนุญาตซ้ำศพแล้วกัน แล้วขาดอีกสามตัว สามตัวสุดท้ายอยู่ไหน อยู่บนนี้แน่นอนเลย ผมว่าน่าจะอยู่บนนี้นะครับผม ดูแล้ว เพราะเห็นจุดแดงว่ามันขึ้นอยู่บนนี้ อย่าบอกนะว่าอยู่บนหลังคา นั่นไงว่าแล้ว บนหลังคาข้าก็บุก ข้าพูดแค่นี้แหละ ข้าไม่เคยกลัวล่วงหนึ่ง สองตัวสุดท้าย ว่าไง สองตัวสุดท้ายล่วง โอ้โห ไม่ได้ว่ะ คือแบบไม่ได้จริงๆอ่ะ เกือบได้แล้ว เกือบได้ตัวที่สองด้วย แต่ไม่เป็นไร หนึ่งแรกหนึ่งถือว่ายังดี ล่วงมาก็จบเลยสิขา ยาฮู สามสองแล้วโว้ย เพื่อน ตึงเกินเฮ้ย อย่าไปซ้ำศพเขา เบอร์สอง <laughs> ถือว่าภารกิจเราก็ไม่ได้มาเก็บคิวเนี่ย ยังไงภารกิจเราก็สำเร็จอยู่ดี เพราะว่าเราสามารถคิวได้นะครับผมในปืนที่ไม่ถนัดนะครับผม ก็คือไม่ได้มาเก็บคิวหลายๆคิวนะครับ แต่มาใช้ปืนที่ไม่ถนัด แต่ขอให้คิวได้ก็พอ ก็คือเราสามารถคิวได้ปืนที่เราไม่ถนัดนะครับผม มาตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ โอ้โห อยู่อันดับโลเลยเหรอ แต่ที่แล้วอยู่ตั้งอันดับหนึ่งเล่นสเปซ พอมาเล่นปืนที่แบบพวกนี้มันน่าจะ damage แรงขึ้น แต่มันทำให้กับเราอยู่อันดับสี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะวิ่งไปก่อนแล้วกัน วิ่งอ้อมหลังอ้อมซ้ายอ้อมขวาไปก่อน เผื่อจะมีใครนะครับผม แต่ตอนนี้เราก็ไม่มีเพื่อนตามมาเลยเหรอเนี่ย เพื่อนจ๋า ตามมาหน่อยได้ไหมจ๋า รีบๆตามมาหน่อยสิ เดี๋ยวเราว่าเราน่าจะล่วงคนแรกอีกดูทรง เฮ้ย ไม่ล่วงคนแรกแล้ว ล่วงหนึ่ง เฮ้ย เหมือนมีตัวมา ขออนุญาตวิ่งหนี โอ้โห วิ่งหนีไม่ทัน กำลังวิ่งหนีซะหน่อย เราอุตส่าห์ขออนุญาตนายแล้วนะ ผู้หญิงคนเนี้ย <laughs> แต่นายมายิงเราเฉยเลยอะ โอ้โห แล้วเบอร์หนึ่ง I am กะล้อน ว่าไงเอ่ย ไหวหรือเปล่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สาม ต้องแบกให้ได้นะจ๊ะ ก็คือแบกไม่ได้ก็แบกไม่ได้ แต่เราเชื่อมั่นในเบอร์หนึ่งมากเลย เบอร์หนึ่งมันน่าจะแบกเราได้นะ ดูทรงแล้ว แบกหน่อยสิ เบอร์หนึ่งจ๋า นายจะตั้งไอวอลทำไมอ่ะ เฮ้ย ไอวอลสวยอะ แต่โทษทีพอดีว่าเคยเห็นแล้ว ไม่ใช่ว่ามีนะ แต่เคยเห็น <laughs> ไม่ใช่ได้สายเติมอะไรขนาดนั้น อ่ะ นี่ไง เสื้อส้มออกมาแล้ว โอ้โห ยังไงฝั่งโน้นมันก็เสียเปรียบเราอยู่แล้ว เอ้า อ๋อ ว่าอยู่ ไอตัวนั้นมันล่วงได้ไง เบอร์สามช่วยยิงนี่หว่า เหลือตัวสุดท้ายใช่ไหม ตัวสุดท้ายคิดว่าจะหนีรอดพ้นได้หรือเปล่าจ๊ะ ไม่รอดหรอก อุ้ย สองตัวเลยนี่หว่า ตั้งวอชูเพื่อน วงบีบแล้วนะจ๊ะ วงบีบแล้วนะจ๊ะ ยาฮู สี่สองว่ะ แต่ตอนนี้ดูทรงแล้วเราไม่ได้แบกหรอก เพราะเราอยู่ที่โหลเลยอะ <laughs> ตอนดูสกอร์เลอร์เมื่อตะกี้ โอ้โห สายเติมอลังการเกิน ไอแอม อะไรเนี่ย จำได้แค่คำนำหน้าข้างหลัง ไม่รู้ ไอแอมกะล่อน โอ้โห นายสายเติมจัดๆเลยนะเนี่ย เราชอบอ่ะ หน้าโปรไฟล์นายโคตรเวอร์เลยอ่ะ โอ้โห นายแบกเรา เราก็ดีใจแล้วเพื่อนเอ้ย นายเก่งเกินไป